Now Payment ไม่รู้เห็นโอกาสอะไรจากตรงนี้เนาะเลยทำการให้ชิบะเนี่ยไปอยู่ในระบบของ BSC Chain ในการชำระเงิน ฉะนั้นข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีและข่าวแย่ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาเกี่ยวกับ SHIBA INU ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ณ ขณะนี้ก็กลายเป็นเหรียญที่ยอดนิยมในสำหรับ Now Payment นะครับ แล้วปัญหามากที่สุดในเรื่องของการชำระเงินอ่ะผ่านเครือข่ายของ Ethereum อ่ะ น่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ที่มีปัญหานะครับ คือแพงแล้วก็ความรวดเร็วเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ดังนั้นเขาเลยตัดสินใจนะครับที่จะเพิ่มโอกาสในการสร้างฐานการตลาดใหม่นะครับ หมายถึงว่าใช้เชน บี เอ็น บี นะครับ เข้ามานะครับ เชนของ BSC เนี่ยเข้ามา cross กับชิบะ ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่เป็นลูกค้าของ Now Payment เนี่ยจะสามารถที่จะใช้ชิบะเนี่ยชำระผ่านช่องทางของ บี เอ็น บี ได้เหมือนกัน ฉะนั้นตัวนี้นะครับจะเป็นค่าธรรมเนียมที่ต่ำและก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของเชน Ethereum นะครับ ซึ่งตอนนี้ชิบะก็คนต้องการเยอะนะครับ แล้วก็บรรดาพวก พวกร้านต่างๆนะครับ บริษัทต่างๆก็อยากที่จะได้ชิบะ ฉะนั้นเขาจะใช้ชิบะหรือไม่ใช้ชิบะเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับเรื่องของ Ethereum ด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นบริษัทต่างๆนะครับ ก็ต้องการชิบะมากขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วเขาก็มีการเพิ่มทางเลือกให้นะครับ ในการชำระผ่าน BSC นั่นเอง แต่เขาในนี้นะครับ เขาก็ย้ำนะครับว่าถ้าเกิดเขาจะใช้ BSC นะครับ คนก็จะซื้อขายไม่มากเท่ากับ Ethereum นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถูกนะครับ เพราะว่ามีเหรียญมีหลายเหรียญอย่าง Baby Doge เนี่ยนะครับ ต้องข้ามไป Ethereum อ่ะ ราคาถึงจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตัว หกพัน ขึ้นมาได้ตามอุปทานนะครับ ตาม Market Cap ของของตัวเหรียญนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็มีหลายเหรียญนะครับที่ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ที่ย้ายจาก BSC ไปนะครับ แล้วก็ข้ามไป Ethereum นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ swap เหรียญได้ทั้งสองค่ายนะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยนะครับ มันมีตัวเลือกมากขึ้น มีฐานลูกค้ามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอะไรที่อยู่เชน BSC แล้วนะครับ จากคอสข้ามไป Ethereum เขาก็ต้องการลูกค้าอย่างนี้แหละนะครับ ส่วนคนที่ อยู่ในตลาดของ Ethereum แล้วรู้จักเหรียญพวกนี้จะข้ามไป BSC เขาต้องการราคาที่ถูก ฉะนั้นตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เสี่ยงมากนะครับ แต่สิ่งที่ Now Payment ต้องการที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่เป็นพวกห้างบริษัทร้านค้าต่างๆนะครับ แต่เป็นพวก e-commerce ออนไลน์นะครับ เช่นอะไรบ้างอย่าง Shopify WooCommerce SendCart พวกนี้นะครับ จะอนุญาตให้ชำระเงินชิบะผ่านสกุลเงินนะครับ ที่มาจาก BSC นั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับที่เขาพยายามทำตรงนี้มากขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้ชิบะเนี่ยมันเป็น worldwide นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมค่าธุรกรรม ถ้าเกิดชำระผ่าน BSC มันก็จะถูกลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นค่า cost ค่า fee มันก็จะถูกนะครับ ฉะนั้นเขาเลยเลือกนะครับ อะไรที่มันมีความคล่องตัวสูงเนี่ยเขาก็นำเสนอ BSC มานั่นเองนะครับ เพื่อจะทำให้สามารถชำระชิบะเนี่ยผ่าน BSC ได้ เอาแหละข้อมูลตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ชิบะก็จะมีฐานลูกค้าเพิ่มนะครับ แล้วก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับ ก็เราก็มีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ ก็เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ ชื่อเหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดยชิบะ ฉะนั้นรายละเอียดปลีกย่อยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็อยากหาความรู้เพิ่มเติมทักมาที่เพจ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี